ย้อนเขาลือเขาซาว่ามีรถแห่วงใหญ่คักแน่แห่ยามมือเศร้าเสียงดังตึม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 เกริ่มตำใจเฮาเป็นตะมวนเอาหายโอ้ยนายคักแน่ กันเลยแววับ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 ขับรถไปใส่รถแห่เข้าไปจอดแท้แลละอยู่หน้ารถแห่กันเลยแววับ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 ขยับไปเต้นแท้แลละยกมือแก้แด่ละอยู่หน้ารถแห่ จังมันมวนคักแน่สาวนักเรียนเมื่อยแอแลอย่าไปบอกอีพ่ออีแม่และคุณครูของหนูเด้อค่ะ เด้อค่ะเด้อค่ะเด้อค่ะว่าเจอหนูอยู่หน้ารถแห่ ผู้สาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียนมอ มื้อนี้ขอขาดขอโดดโรงเรียนมาแฮ บ่ไปมือเดียวก็คงบ่ปึกดอกละแม่